สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับลุงพร Channel อีกแล้วนะครับผมที่ห่างหายกันไปหลายวันนะครับก็มีปัญหาทางด้านสุขภาพบ้างก็มีปัญหาอย่างอื่นบ้างนะครับผมก็ขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านที่เป็น เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ลุงพรจะมามีเมนูเด็ดนะครับก็จะ มาแกงหอยใบชะพูนะครับผมแต่วันนี้เราไม่ได้ใช้หอยขมนะครับเราใช้หอยเชอรี่นะครับซึ่งเราสั่งมานะครับเขาแกะมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มอีกทีนึงครับเพื่อให้มัน ฆ่าเชื้ออีกสักหน่อยนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเราจะแกงคั่วนะครับแกงคั่วหอยขมนะครับผม ก็จะใส่นี่นะครับ มีใบชะพู มี ชะอมนะครับแล้วก็จะใส่กะทิด้วยนะครับผมก็หลักๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะมีพริกแกงนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาหอยไป ต้มก่อนนะครับผม นี่นะครับ ก็ ลุงพรก็จะทำไม่มากนะครับวันนี้ทำทานเองนะครับ นะครับก็จะเอาประมาณสักขนาดนี้นะครับแกงนะครับ เดี๋ยวตัวไหนที่มันใหญ่ไปเดี๋ยวลุงพรก็จะหั่นให้มันเล็กลงนะครับ อันนี้ก็เหลือเก็บไว้ทำ เมนูอื่นได้นะครับผม นี่ครับ ลุงพรจะใช้ประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชมนะครับ ก็ใส่น้ำไปเลยนะครับ แกะไม่ได้ ก็ฝากท่านผู้ชมติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับลุงพรด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนะครับ ห่างหายกันไปนานแล้วครับ ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับสุขภาพไม่ค่อยดีบ้างแล้วก็มีภารกิจอย่างอื่นบ้างนะครับผม เราก็จะต้มเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวต้มน้ำแล้วก็ ให้มัน ฆ่าเชื้อสักหน่อยนะครับเพราะว่าเราก็สั่งเข้ามาละ แล้วก็เอาแช่ฟรีซไว้เลยนะครับ เราก็ไปทำส่วนอื่นต่อเลยครับนี่ก็เป็นใบชะพูนะครับเราก็จะเด็ดเอามาหั่นเลยนะครับ นี่ ใส่ใบชะพู ใบชะพูก็ซื้อมาจากกาดออร์แกนิกเลยนะครับผมวันนี้ เด็ดก่อนนะครับ เมนูง่ายๆวันนี้แต่พิสดารหน่อยข้าวแกงหอยขมเราแกงหอยเชอรี่นะครับวันนี้ ลองดูนะครับ ว่ารสชาติของแกงหอยเชอรี่จะออกมาเป็นไง ระหว่างหอยขมกับหอยเชอรี่อาจจะอร่อยกว่ากันก็ได้นะครับลุงพรก็ยังไม่เคยทำนะครับวันนี้ จะลองทำดูนะครับ หาทานยากนะครับท่านผู้ชม หอยก็ เดี๋ยวนี้สมัยก่อนจะมีหอยโข่งนะครับเดี๋ยวนี้หอยโข่งไม่มีนะครับหายากมากนะครับ หอยเชอรี่มาแทนที่ซะแล้วนะครับทุกวันนี้ ก่อนตอนเป็นเด็กๆโอ้โหหาเก็บง่ายมากครับท่านผู้ชม ถ้าอยากได้หอยไม่ยากเลยนะครับเอาต้นมะละกอนะครับ ไป ตัดเป็นท่อนสักคืบนึงนะครับแล้วก็ผ่ากลางผ่ากลางหรือไม่ก็ใบมะละกอก็ได้ครับขมวดขมวดแล้วก็ เอาไป โยนไว้แถว ข้างคันนาข้างร่องน้ำอะไรนะครับเดี๋ยวหอยมันก็จะมาเกาะครับ ไม่ยากเลยครับไม่ต้องไปเดินหานะครับท่านผู้ชม ก็ไปเก็บเอาเก็บเอาเลยนะครับเอามากินบ้างให้เป็ดกินบ้างนะครับสมัยก่อนเขาเลี้ยงเป็ดนะครับเลี้ยงเป็ดกินไข่นะครับ ก็ ถ้าเป็ดกินหอยเยอะๆก็จะ ไข่ก็จะออกสีแดงดีนะครับท่านผู้ชม นี่ ตัดตรงนี้ออกไปเลยนะครับ แล้วก็หั่นเป็นฝอยๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ หยุดทำคลิปสลายวันเลยครับท่านผู้ชม ปัญหาสุขภาพนะครับ นี่ชะอมครับชะอมนี่ลุงพรอาจจะไม่ใช้หมดนะครับเพราะว่า ลุงพรไม่ค่อยชอบกินมันเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ใส่เอากลิ่นมันหน่อยนะครับ เพิ่มรสชาติ นี่ครับก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ อีกยอดหนึ่งก็แล้วกันโอเคแค่นี้นะครับ นี่ก็ไม่ได้แกงมากครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูหอยกันเลยนะครับ นี่นะครับหอยของเราก็ต้มเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเราจะเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ให้คล้ายๆกับหอยขมนะครับผม ดูซิว่าจะกรอบหนึบ อร่อยเหมือนหอยขมไหมครับ หอยแครงหอย ลายหอยแมงภู่เขาก็ยังเอามาแกงคั่วได้นะครับทำไมหอยเชอรี่จะแกงมั่งไม่ได้นะครับผม เราก็ไม่รู้นะครับว่าก็ยัง ไม่เคยเห็นว่าเขามาแกงนะครับแต่ลุงพรนี่ก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ วันนี้ลุงพรก็เลยลอง ลองแกงดูนะครับ เดี๋ยวเราหั่นกันไปก่อนนะครับผม นี่นะครับหอยก็หั่นมาเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลืออีกไม่กี่ตัวก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปแกงเลยนะครับผม หอยประเภทนี้ก็ทำได้หลายอย่างนะครับผมไปลาบก็ได้นะครับเอาไปยำ ไอ เอาไป ไออะไรนะไป ไปทำลาบทำก้อยนะครับแบบอีสานนะครับได้หมดนะครับผม เดี๋ยวหั่นพริกหน่อย เราจะใส่พริกโรยข้างหน้าหน่อยนะครับผมนี่ สมัยก่อนเขาไม่ค่อยทานกันนะครับหอยเชอรี่เดี๋ยวนี้มีคนเอามาทานกันเยอะเลยนะครับ แต่ว่าต้องเอาเขาเรียกว่าเอาอะไรนะเอาตาหรืออะไรนะของมันออกซะก่อนนะครับมันจะมีตาของมันอยู่นะครับท่านผู้ชม ถ้าถ้าไม่เอาออกมันจะเมาจะอะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ได้ศึกษาเรื่องหอยเชอรี่เลยนะครับแต่ก็รู้ว่าทานได้แต่ว่าอันนี้ผมเอาแบบที่เขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ได้ไปเก็บเองนะครับ เพราะว่าผมไม่มีความรู้เรื่องหอยเชอรี่เลยครับแต่ถ้าเป็นหอยโข่งหอยนาสมัยก่อนนี่มีความรู้ครับ เพราะว่าโตมากับหอยประเภทนั้นเลยครับ เพราะว่าพ่อแม่ทำนาเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปแกงกันเลยนะครับผม เรามาใส่กะทิเลยนะครับนี่เรากะทิลงไปผัดกับเครื่องแกงนะครับ นี่ เราก็ นี่นะครับพริกแกงของเราประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปผัดเลยนะครับ แล้วก็ผัดพริกแกงกับกะทิให้หอมก่อนนะครับผม แล้วก็ใช้เวลาผัดสัก ครู่หนึ่งนะครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ผัดกะทิมาหอมแล้วนะครับเอ้ยผัดกะทิกับพริกแกงนะครับ พอหอมแล้วเราก็เอา หอยใส่ลงไปเลยนี่นะครับหอยของเรานะครับผม ก็ใส่ลงไปเลยนะครับนี่นะครับ ก็เอาไปผัดด้วยกันเลย เดี๋ยวเราจะใส่น้ำแล้วก็กะทิที่เหลือนะครับ ครับโอ้โหหอมครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาลองทานกันดูนะครับวันนี้เมนูของเรา แกงคั่วหอยเชอรี่นะครับผม เปลี่ยนรูปแบบจากหอยขมนะครับดูว่ารสชาติของหอยเชอรี่จะออกมาหนึบหนับอร่อยดีรสชาติจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ก็ ใส่กะทิที่เหลือลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ ใช้กะทิหนึ่งกล่องเลยนะครับผม เพิ่มน้ำไปนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวใส่ผักลงไปแล้วอาจจะแห้งเกินไปนะครับ นะครับ รอกะทิเดือดแป๊บนึงแล้วเราจะใส่เครื่องปรุงนิดนึงนะครับผม น้ำแกงเราเดือดแล้วครับใส่รสดีไปหน่อยนะครับนี่ อันนี้จะเป็นน้ำตาลนะครับปกติใช้น้ำตาลปี๊บนะครับวันนี้เราใช้น้ำตาลทรายนะครับ ปรุงรสกันเลยหอมมากครับท่านผู้ชมตอนนี้ นี่น้ำปลานะครับใส่น้ำปลาลงไปเลยโอ้ อ่า คนหน่อย นี่นะครับ มาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม เราก็รอให้เดือดอีกสักพักนึงแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ผักนะครับ ตอนนี้เดือดแล้วนะครับลองชิมรสดูก่อนนะครับผม หอมมากครับ หอม อ่า พริกแกงกับกะทิแล้วก็หอยด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยท่านผู้ชม อืม ก็ไม่ต่างอะไรกับ หอยขมนะครับท่านผู้ชมนะครับ อ่า เอาใส่ชะอมไปเลยนะครับนี่ ใส่ชะอมลงไปแล้วอ่าที่เหลือก็มา นี่ใบชะพูของเราครับ แกงหอยเชอรี่ใบชะพูนะครับ แกงคั่วหอยเชอรี่ใบชะพู โอ้หอมเลยครับใส่ชะอมใส่ ไอ้ใบชะพูลงไปนะครับ อืม หิวข้าวเลยครับท่านผู้ชมนี่ข้าวร้อนๆอืมน้ำลาย มาเลยครับท่านผู้ชมน้ำลายไหลเลย เยี่ยม เดี๋ยวให้ผัก สุกสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะ พัก ไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะยกลงนะครับ ให้ผักสุกก่อนนะครับ อ่าตอนนี้ก็สุกได้ที่แล้วนะครับนี่ อ่า เดี๋ยวเอาพริกใส่ไปเลยนะครับนี่ สีแดงเราใส่ลงไปนี่ เพิ่มสีสันรสชาตินะครับ ใครชอบรสชาติไหนก็ปรุงตามนั้นนะครับท่านผู้ชม ผมพรว่ารสชาติไม่เลวนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ อร่อย อลองชิมดูนะครับนี่ นี่นะครับหอยตัวใหญ่ๆเลยนะครับ นี่นะครับ หอยตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ลองชิมดูกันนะครับ อืม อร่อยครับท่านผู้ชม เหมือนหอยเอ่อ หอยขมเอ้ยหอยขมเลยนะครับ สุดยอดครับท่านผู้ชม แกงคั่วหอยเชอรี่ลองเอาไปทำทานกันดูนะครับนี่นะครับโอ้สุดยอดอร่อยอร่อยอร่อย อืม อร่อยครับผมนี่ ลองดูลองดูนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านใดยังไม่เคยทำก็ลองเอาไปทำทานนะครับ ก็ ไม่ต่างอะไรกับหอยขมเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลองลองอีกอีกสักนิดนะครับ ลูกหนับข้าวร้อนๆนะครับอร่อยมากเลยเนี่ย อืม เดี๋ยวเดี๋ยวพริกไม่เอาเผ็ด <laughs> เน้นที่หอยเลยนะครับนี่ นี่นะครับ นี่ นี่ครับท่านผู้ชมนะครับแกงของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับผม แกงคั่วหอยเชอรี่นะครับผมใบชะพูนะครับอ่าลองมาทานกันดูนะครับ เมื่อกี้ตอน ทำก็ชิมแล้วรสชาติก็โอเคเลยนะครับท่านผู้ชมกรอบหนุบ เหมือนหอย อ่า เออขมเลยนะครับ นี่นะครับ อืม ยอดอร่อยอร่อย อืม อืมเข้าท่าคุณผู้ชม หอยมันก็กรุบกรุบดีนะครับ อืม หวานครับ กรอบหวาน ตอนนี้ หอยโข่งหาทานยากนะครับท่านผู้ชม จะมีแต่ หอยเชอรี่ซะส่วนใหญ่นะครับ หอยโข่งจะไข่ออกสีขาวๆครับแต่เขาจะไข่อยู่ในดินนะครับ หอยเชอรี่เขาก็ไข่ออกสีชมพูชมพูเขาจะเอาไปติดไว้ตามต้นไม้ต้นหญ้าต้นข้าวอะไรพวกนี้ครับ อร่อยครับ เลิศเลยครับท่านผู้ชม ข้าวร้อนๆแกงร้อนๆเลยครับ นี่นะครับคำใหญ่ๆโอ้ๆเลยนะครับ เลิศ แต่ท่านผู้ชมอยากให้ลุงพรทำ อาหารอะไรก็คอมเมนต์มาเลยได้นะครับผม เดี๋ยวลุงพรจะทำให้นะครับ เดี๋ยวลุงพรจะลองทำเมนู ลาบหอยเชอรี่หรือไม่ก็ก้อยหอยเชอรี่นะครับ อร่อย ไม่เคยทำทานสักทีนะครับ เคยเอาแต่หอยขมมา หอยขมหอยจูบอะไรนะครับ คลิปนี้ก็ ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงพร Channel ด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ รับชมกับ ช่องของลุงพรนะครับผม คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ